เซรั่มขัดผิวตัวดัง MEDI WHITE BODY PEELING SERUM ที่รวม 15% CXHA Acid Complex AHA BHA PHA LHA บวกเอนไซม์บวก 5 ฟุส AHA ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพอย่างอ่อนโยน เผยผิวใหม่ที่เนียนใสขึ้นทันที จุดเด่นเลยก็คือขจัดความหมองคล้ำ รอยดำ รอยยุงกัด ให้ผิวดูกระจ่างใส ลดขี้ไคลผิวเรียบเนียน นุ่มลื่นแบบสัมผัสได้ แล้วก็ยังมีตัวที่ช่วยชะลอวัยพร้อมต้านอนุมูลอิสระ และควรใช้คู่กับ MEDI WHITE Body Cream Booster จะช่วยเร่งผิวใสยิ่งขึ้น ผ่านการทดสอบแล้วว่าไม่ระคายเคือง เหมาะกับคนที่อยากเร่งผิวใสกระจ่างเนียนลื่นแบบไม่ต้องไปสปา วิธีใช้ก็คือ ใช้ทาบำรุงผิวกายเป็นประจำทุกวันเหมือนการลงเซรั่มบำรุง ทาให้ทั่วผิวกายเน้นบริเวณที่มีความหมองคล้ำหรือหยาบกร้าน เช่นข้อศอกหัวเข่าต้นแขน ใช้เดี่ยวๆ หรือใช้คู่กับครีมบำรุงผิวจะเห็นผลเร็วขึ้น คำเตือน หากใช้แล้วมีอาการแสบแดงหรือระคายเคืองควรหยุดใช้และปรึกษาแพทย์ ถ้าอยากมีผิวเนียนใส ลดรอยดำผิวไบรท์ขึ้นแบบปลอดภัยตัวนี้คือคำตอบค่ะ